กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิม ใครตามหาอีโคคาร์รถปีใหม่ๆ ไมล์หลักหมื่นเอาง่ายๆ คันนี้ไมล์80,000ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 5,200 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ใกล้อยู่ไกลโอนจองมา 100 บาท ส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านพร้อมบริการส่งรถถึงหน้าบ้าน เบอร์โทรด้านล่างนี้insert มาเลยอาชีพอะไร ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ มาดูกันผ่อน 5,200 Mirage ปี 17 เกรดรุ่น GLX นะครับ ไมล์89,000 ไมล์แท้ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไมล์นะครับ ถ้ามีซื้อคืนเต็มราคาครับ ขออนุญาตดูหน่อย มีชุดแต่งด้านหน้าให้ไฟหน้าฮาโลเจนสวยๆนะครับ รถสีเลือดหมูออกแนวชมพูชมพูนิดนึง ตัวคิ้วด้านหน้ามีแบบโครเมียมให้ อันนี้เฮ้ยเขาทำมาดีนะ เขาเป็นอีโคคาร์ก็จริงแต่ว่าทำดูหรูแน่นอนนะครับ แล้วบอกเลยครับ ช่วงนี้ยุคน้ำมันแพงอย่างนี้welcome เลยพี่ welcome เลยผ่อนเดือนละ 5,000 เงินเดือน10,000จบคนเดียว แถมค่าน้ำมันประหยัดด้วยนะ ประหยัดฝุดๆเลย เรียกว่าประหยัดฝุดๆกันไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาเดินดูกันหน่อยนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องเดินดูรอบคันป่ะ อ่ะมาเดินมาดูกัน เดี๋ยวภายในเดี๋ยวไปว่ากันเจ้าของเก่าดูแลดีนะยางกันกระแทกมีเบ้ากันรอยกันเล็บอะไรพวกนี้เขาติดมาให้ครบนะครับ ย้ำทีหนึ่งรถปี 17 ไมล์89,000ผ่อน 5,000 ฟรีดาวน์จบคนเดียวอยู่ต่างจังหวัดแจ้งมาพี่โอนจองมา 100 บาท จอง 3,000 ลด 30,000 นะครับ ราคาลืมแจ้งราคา 347 นะครับ ใครตัดสดเอานั้นไปราคาเดี๋ยวไปว่ากันตอนจบอีกทีหนึ่งขออนุญาตดูหน่อยตรงนี้แล้วกัน หัวน็อตเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมสีเดิมไม่เคยกลับไม่เคยทำนะคุณผู้ชมนะช็อคอัพเดิมๆตรงนี้ไม่มีละอองแลกเกอร์นะครับ ไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับ คันนี้เดิมกริบเดิมสนิทย้ำอีกทีหนึ่งปี 17 GLX ไมล์80,000 ผ่อน 5,000 จองมา 100 บาทนะครับ จอง 3,000 ลด 30,000 นะ dimension ทางด้านขวาของตัวรถครับ ใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะครับ แน่นอนครับ มิติของตัวรถสวยๆ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยไม่มีตำหนิอะไรนะ ชุดแต่งรอบคันมีให้อ่ะข้างนอกเสร็จว่ากันภายในต่อหน่อยแล้วกันครับ ภายในเป็นเบาะผ้าครับ ข้อดีของเบาะผ้าก็คือไม่อมความร้อนนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ คุมโทนด้วยโทนสีดำได้ไม่ปริตะเข็บไม่แตกแอร์ใช้งานได้มีหน้าจอให้นะครับ มีหน้าจอให้สวยๆกระจกข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าอะไรเรียบร้อยครบหมดนะครับ ตามสไตล์รถใช้งาน eco ที่เน้นการประหยัดมากๆนะครับ บอกเลยประหยัดมากๆ จริงตอนสมัยเรียนมีเพื่อนใช้อยู่คันหนึ่ง รู้สึกว่า ชอบรถมันอะประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันก็แบบบทจะประหยัดก็ประหยัดเกินอะรู้สึกว่าเอ้ยโอเคมัน save เงินเราได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเห็นรู้สึกเห็นเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วก็รู้สึก happy นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง347 ตัดสดนะครับ ซื้อสด 347 no VAT no own นะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อยนิดนึงนะครับ สีเดิมๆฝากระโปรงไม่ได้ทำนะครับ แผ่นซับความร้อนอยู่ครบๆเดิมๆนะน็อตไฟหน้าขาเดิมอยู่ครบ ABS เดิมหมดทุกอย่างนะครับ แท่นคงแท่นเครื่องสวยงามอยู่นะครับ รถประกันไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ แถมมีการตรวจเช็ค 29 รายการก่อนส่งมอบให้ด้วยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ มี warranty ให้ด้วย และตอนนี้มีโปรพิเศษมาเข้าเรื่องโปรกันหน่อยแล้วกันครับ ย้ำอีกทีหนึ่งรถปี 17 นะครับ GLX Mitsu Mirage คันนี้ไม่ 89,000 ใครตัดสด 347 No VAT No โอนนะครับ ใครซื้อไฟแนนซ์จอง 3,000 ลด 30,000 เหลือ 317 ฟรีดาวน์โอนจองมา 100 อยู่ต่างจังหวัดโอนจองมา 100 ผ่อนเดือนละ 5,200 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ และยังไม่พอรถทำใหม่ให้นะ น้ำมันเครื่องน้ำพอคันน้ำมันเครื่องเปลี่ยน สีขัดให้ ตรวจเช็คใหม่ให้หมด 29 รายการตรวจใหม่ให้หมด และใครอยากได้ดีลพิเศษ ออกรถที่ Perfect อย่างเงี้ยไปเข้าศูนย์มิตซูอยู่จังหวัดไหนก็ได้ มีให้ 2 ปีครับ มีให้ 2 ปีเลยสนใจ add ไลน์ด้านล่างหรือโทรมาได้เลยครับ ส่วนใครชอบแนวนี้สไตล์นี้อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ และฝากไว้ด้วยว่ารถของเราข้อมูลแท้ๆ real ๆไม่มีจกตากันแน่นอนครับ ใครชอบแนวนี้มาลาซาน87 บอกหาปักคุณหมีใจดีคนเดิมได้เลยครับ ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ